groupofrl สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเบลอหน้าคนในวิดีโอกัน ประมาณนี้ ไม่ว่าจะเลื่อนไปไหน ผมก็จะเบลอหน้า อันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้จะใช้ Kinemaster ในการทำเบลอหน้าคนในวิดีโอกัน วิธีการจะเป็นยังไง ตามไปดูกับ GroupOFRL เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในโปรเจกต์ละ เปิดโปรเจกต์ด้วย Kinemaster นะ อันนี้คือไฟล์วิดีโอนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าตรงไหนที่เราอยากจะทำเบลอหน้า อ่ะ สมมติผมจะเอาช็อตแถวๆนี้แหละ ลอง play ก่อนนะครับ ประมาณนี้ ไม่ว่าจะเลื่อนไปไหน ผมก็จะเบลอหน้า อันนี้นะครับ สมมุติผมจะเอาตั้งแต่ อึ๊บ อ่า ทำเครื่องหมายไว้นิดนึงสีม่วงนะครับ ผมจะเอาตั้งแต่บริเวณตรงนี้นะครับ อ่ะ ไม่ว่าจะเลื่อนไปไหน ตั้งแต่ตรงนี้ ตั้งแต่วินาทีที่สิบสี่ไปจนถึงวินาทีที่ ยี่สิบห้า กว่าๆตรงนี้นะครับ จะให้มีตัวทำเบลอหน้า โดยที่ให้มันเคลื่อนที่ไปตามคนเลย คนจะไปทางไหนเราก็ทำที่เบลอให้ตามไปด้วยนะครับ คือถ้าจะเป็นภาพนิ่งเนี่ย เวลาเราทำเบลอหน้าเราก็ใช้วิธีการอาจจะใช้ Photoshop หรือใช้อะไรก็ได้นะครับ ทำเบลอ มันก็จะง่าย แต่ว่าถ้าเป็นวิดีโอเนี่ย เราจะต้องใช้เครื่องมืออื่นเข้ามาช่วย เครื่องมือที่จะต้องใช้มีสองอย่าง คือ เอฟเฟกต์เป็นแบบเบลอนะครับ อันที่สองก็ปุ่มกุญแจ คอนเซปต์ก็คือเดี๋ยวจะเอาปุ่มเบลอมาวางตรงหน้าผมเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มกุญแจกำหนดทิศทางให้มันเคลื่อนที่ตามใบหน้าผมตลอดเวลาเลยนะ สรุปว่าจากตรงนี้ก็จะไปที่ layer ก่อนเลยนะครับ ก็เลือก เอฟเฟกต์ อ่า ใน เอฟเฟกต์ เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มี เอฟเฟกต์ ตามที่ผมบอกตอนนี้นะครับ ก็ให้ไปที่ร้านค้าตรงนี้บริเวณนี้นะครับ แต่ถ้ามีแล้วก็ให้เลือก Radial Blur นะครับ นี่ Radial Blur จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Motion Blur นะครับ ประมาณแบบนี้ อ่า ก็แบบนี้นะครับ แล้วแต่ใครจะเลือกเอา Radial Blur ก็ได้ หรือว่า Motion Blur ก็ได้ แต่ว่าผมขอเลือกเป็น Motion Blur นะครับ พอเลือกปั๊บ กด Motion Blur ปั๊บ กดปุ่มโอเค มุมขวาบน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะยืดหดย่อขยายให้มันเหมาะกับหน้าคนที่เราต้องการได้นะครับ อ่า สมมติว่า สมมติผมจะเบลอเฉพาะเฉพาะลูกตา เพราะฉะนั้นผมก็ปรับให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วผมก็ปิดลูกตาแค่นี้ก็พอนะครับ อ่า หรือผมอยากจะให้มันเบลอแบบว่าเต็มหน้าเลย ผมก็ยืด ให้มันเบลอเต็มหน้า ประมาณนี้ อ่า แต่ทีนี้ผมว่า เอ้ย ถ้างั้นเอาให้เป็นแบบรูปวงรีวงกลมเต็มหน้าเลยดีกว่า ผมสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปร่างของไอ้ปุ่มเบลอเนี้ยได้ โดยไปที่บ้านด้านขวามือนี้นะครับ ก็จะมีคำสั่งที่เขียนว่า shape นะครับ ตรงนี้ ตึ๊บ กดเลย อ่า shape ก็จะมีรูปร่างของความเบลอ ให้เราเลือกได้ตามต้องการนะครับ ดูจะมีหลายรูปแบบเลย แบบไหนที่จะเหมาะกับตอบโจทย์กับสิ่งที่เราอยากจะทำมากที่สุด สมมติผมจะเอารูปวงกลมนี่แหละ อ่า วงกลมนี้เราปรับได้อาจจะเป็นรีหรือเป็นวงกลมก็ได้นะครับ ผมก็ขอปรับเป็นแบบวงรีๆแล้วกันนะครับ จะได้เหมาะกับรูปหน้านะครับ อ่า ประมาณนี้ นอกจากปรับรูปร่างแล้วยังสามารถปรับความฟุ้งกระจายของมันได้ตรงนี้นะครับ เมนูนี้นะครับ ฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ นี่ สังเกตดูว่ามันจะมีความฟุ้งกระจายตามที่เรากำหนด อ่า สมมติผมเอาสักแค่นี้แหละ ฟุ้งละ ฟุ้งละ แล้วก็พอได้ที่เหมาะๆก็กดโอเคนะครับ ยังไม่จบ ลืมไป เราสามารถกำหนดความเข้มของไอสัญลักษณ์เบลอนี้ได้นะครับ โดยไปที่ว่า setting นะครับปึ๊บ เดี๋ยวสังเกตดีๆนะครับว่ามันจะมีสองเมนูหลักก็คือ strength ความเข้มของมันประมาณนี้นะครับ angle ก็คือเป็นลักษณะมุม เดี๋ยวจะลองปรับให้ดูนะครับ เอา strength ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เลขหก ถ้าเราปรับไปปุ๊บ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 ไปเรื่อยไปจนถึง ยี่สิบ มันก็ยิ่งทึบ ทึบแสงไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราเลื่อนสเกลลงมาด้านซ้ายก็จะมีความนุ่มนวลขึ้นนะครับ สมมติมาถึงนี้ปั๊บเหมือนเดิมละ ศูนย์ ศูนย์นี่น้อยสุด ผมจะปรับสักประมาณ สอง แล้วกันเนาะ สาม แล้วกัน สมมติ สาม โอเค ส่วนมุมมุมก็คือมุมของความเบลอเนี่ยจะเป็นแบบไหนก็ลองดูนะครับ ให้ดูลองดูทิศทางดู เลือกได้ โอเค ผมเอาเท่านี้แหละ เอาสัก สามสิบหก สี่สิบ แล้วกัน อ่ะ สี่สิบ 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 กับ สาม นะครับ อ่ะ โอเค ความเข้มผมเอาแค่ สาม แล้วก็ angle หรือมุมเอาแค่ สี่สิบ นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วทีนี้ตัวผมเนี่ยมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลาเลยต้องทำยังไงนะครับ เรากดที่สติ๊กเกอร์นั้นก่อนนะครับ กดมันนิดนึง แล้วก็ยืดไปถึงตำแหน่งที่เรา mark ไว้ตะกี้นะครับ การ mark คือเราแค่กดปุ่มหัวอ่านนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีม่วงนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้ แสดงว่าผมต้องการให้มันเคลื่อนที่ตามใบหน้าผมตั้งแต่วินาทีที่ สิบสี่ ตรงนี้นะครับ มาเรื่อยๆจนถึงวินาที ยี่สิบห้า กว่าๆตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มกำหนดการเคลื่อนที่ของมันให้เคลื่อนที่ไปตามใบหน้าแล้วนะครับ อย่างแรกเลยที่อยากแนะนำก็คือ ขยายออกมาเยอะๆเลยนะครับ ให้เต็มจอเลยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกำหนดจุดเคลื่อนที่ให้มันค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ถ้าเล็กๆเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับ อ่ะโอเค เริ่มต้นเลย กดที่ปุ่มเบลอนะครับ ดูประกอบกันไประหว่างการเคลื่อนไหวของวิดีโอ และตัวไอ้สติ๊กเกอร์เบลอนี้นะครับ เริ่มต้นเราจะเริ่มกำหนดให้ตัวสติ๊กเกอร์เบลอเนี่ยเคลื่อนที่ละ ไปที่ปุ่มกุญแจเลยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ปุ่มแดงๆอย่างที่เห็นนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนหัวอ่าน อ่า พอเลื่อนหัวอ่านปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตอนนี้ปุ่มเบลอมันยังอยู่ที่เดิมแต่หน้าเราเคลื่อนที่ไปแล้ว เราก็ต้องกดเครื่องหมายบวก แล้วก็ลากเครื่องหมายเบลอที่ว่าเนี่ยให้ไปทับหน้าของเราอีกทีหนึ่ง อ่า อย่างนี้ แล้วก็ขยับหัวอ่านอีก ปึ๊ด ค่อยๆทำไปนะครับ ยืดอีกนิดนึงนะครับ ยืดขอยืดหน่อย อ่า โอเค ปุ่มที่หนึ่ง ปุ่มที่สอง อ่า โอเค ขยับหัวอ่านไปก็จะเห็นว่าตัวเราก็เคลื่อนไปอีก แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลื่อนตัวปุ่มเบลอนี้ตามใบหน้าเราไปเรื่อยๆนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ขยับหัวอ่าน แล้วก็เลื่อนปุ่มเบลอให้ไปทับหน้า ขยับหัวอ่าน เลื่อนปุ่มเบลอไปทับหน้า จะเห็นว่ามันจะบวกให้อัตโนมัตินะครับ เพราะเราเลื่อนตัววัต วัตถุไอ้ปุ่มเบลอนี้ตามใบหน้าเราไปนะครับ ขยับหัวอ่าน เลื่อนปุ่มเบลอ มันก็จะทำเครื่องหมาย มันจะกดเครื่องหมายบวกให้อัตโนมัตินะครับ เลื่อนหัวอ่าน ขยับปุ่มเบลอ เลื่อนหัวอ่าน ขยับปุ่มเบลอ ไปเรื่อยๆนะครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึงครับ เลื่อนหัวอ่านไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังพอได้อยู่ อ่า ตอนนี้หน้าผมเริ่มขยับไปข้างบนละ หลังจากเราเลื่อนหัวอ่านแล้วขยับวัตถุ เอ้ย ปุ่มเบลอขึ้นไปอีก เลื่อนวิดีโอ ขยับปุ่มเบลอ เลื่อนวิดีโอ ขยับปุ่มเบลอ ไม่ต้องไปสนใจเครื่องหมายบวกลบครับ ตอนนี้มันบวก เมื่อไหร่ที่เราขยับตัวปุ่มเบลอ มันจะบวกให้อัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เราดูแค่ว่าหน้าเราไปตรงไหน แล้วก็ปุ่มเบลอไปทับหน้า ก็สรุปง่ายๆประมาณนี้นะครับ หัวอ่าน ปุ่มเบลอ หัวอ่าน ปุ่มเบลอ อันนี้คือการใช้ปุ่มกุญแจอย่างที่เราเคย ที่ผมเคยแนะนำไปสองคลิปนะครับ เรื่องวิธีการทำปุ่มกุญแจ ถ้าเกิดใครที่ยังจำไม่ได้ก็ลองกลับไปดูคลิปเดิมได้นะครับ ตามลิงก์ด้านบนนะครับ หัวอ่าน ปุ่มเบลอ หัวอ่าน ต้องค่อยๆทำ ต้องใจเย็นนิดนึงครับ เพราะว่าเราต้องไปทีละช็อต ทีละช็อต ทีละเฟรม ทีละเฟรม นี่ผมจะทำแบบคร่าวๆนะ อาจจะไม่เนียนเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้ามีเวลามากเวลาเยอะๆก็ลองไปทำดูให้มัน frame by frame สังเกตดูเฟรมข้างล่างจะละเอียดยิบเลยนะครับ คือเราต้องเลื่อนไปตามหน้าเราที่มันเคลื่อนไปฮะ ตอนนี้มันไป ตอนนี้มันลงไปล่างนิดนึง เราต้องขยับ ขยับ เราสามารถ ยืดหด ได้อีกนะครับ อ่า โอเค ขยับ ตอนนี้หน้าเราเล็กลง ผมก็จะขยับ เอ่อ จะย่อเครื่องหมายเบลอเนี่ยให้มันเล็กลงด้วยนะครับ แล้วก็ขยับ เมื่อไหร่ที่ตัวออกห่าง หน้าก็เล็กลง ผมจะทำให้ไอ้เครื่องหมายเบลอนี้เล็กลงด้วยนะครับ ปึ๊บ คือตอนนี้เราต้องควบคุมทั้งทิศทางและขนาดของไอ้ เอฟเฟกต์เบลอเนี่ยนะครับ ขยับหัวอ่าน ขยับ เบลอ ขยับหัวอ่าน ขยับเบลอ ขยับหัวอ่าน ขยับเบลอไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เริ่มโตขึ้นแล้ว ผมก็ขยับให้มันโตขึ้น ปรับได้ทั้งขนาดและทิศทางนะครับ คือเราต้องเลื่อนตัววัตถุเนี่ยให้ไปตามหน้าของเราที่เคลื่อนที่อยู่นะครับ ประมาณนี้ อันนี้หน้าโตขึ้นนิดนึงขยายหน่อย อ่า โอเค นี่หน้ายิ่งโตขึ้นอีก ก็ขยายแล้วขยับ หน้าโตอีกขยายขยับ ไปเรื่อยๆครับ ทีละขั้น อาจจะต้องใช้ความพยายามสักนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถแน่นอน อ่ะ เลื่อนหัวอ่าน เลื่อนวัตถุเบลอ เลื่อนหัวอ่าน เลื่อนวัตถุเบลอ ย่อขยายได้ตามต้องการ เลื่อนหัวอ่าน เลื่อนวัตถุเบลอ ย่อขยายได้ตามต้องการ หัวอ่าน เลื่อนเบลอ หัวอ่าน เลื่อนเบลอ หัวอ่าน เลื่อนเบลอ หัวอ่าน สังเกตว่าเครื่องหมายบวกมันจะติ๊กให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ พอติ๊กปั๊บก็จะเกิดเป็นปุ่มสีแดง นั่นคือมีการมาร์กจุดนะครับ ก็ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จนจบ ยังไม่หมดครับ พอเราทำเป็นภาพ slow motion three step แบบนี้รู้สึกว่ามันเยอะมาก นะผมก็ขยับไปเรื่อยๆ ตัวไปตรงไหน เครื่องหมายไปตรงนั้น อ๋อไม่ใช่หน้าไปตรงไหน ปุ่มเบลอก็ตามไปแบบนั้นนะครับ ระหว่างที่ตามก็สามารถหดย่อ ปุ่มเบลอนั้นได้นะครับ อันนี้ต้องย่อนิดนึง อ่าโอเค อย่าลืมนะครับ กดปุ่มกุญแจ แล้วเราขยับ เราก็เราขยับหัวอ่าน แล้วขยับวัตถุ ตอนนี้ยังไปไม่หยุดเลยครับ สังเกตดูว่าปุ่มแดงจะติ๊กไปเรื่อยๆ มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ เวลาที่เราขยับตัววัตถุเบลอนั้นตามหน้าเรานะครับ จริงๆ แล้วการที่เกิดปุ่มแดงคือการที่เรากดเครื่องหมายบวกนั่นเอง แต่ว่าพอเราขยับวัตถุมันก็จะกดเครื่องหมายบวกให้อัตโนมัติประมาณนี้ เยอะนะเนี่ย สังเกตดูว่าผมจะต้องเลื่อนตามหน้าทุกช็อตเลย อันนี้คือทำ ไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ในทางปฏิบัติเนี่ย บางทีก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวที่เราต้องเบลอหน้า สมมติมีสามคนเราก็ต้อง import ไอ้ตัว ตัวเอฟเฟกต์เบลอเข้ามาสาม อันเพื่อที่จะไปทำเบลอหน้าของแต่ละคนนะครับ ก็เป็นงานหนักอยู่เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็เคยทำมาในคลิป ที่ไปนครปฐมนะครับ ทำเบลอคนที่อยู่ในฟาร์มจระเข้หลายคนเลยอ่ะ ก็ถือว่าเป็นงานหนักนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เกินความสามารถถ้าเราพยายามนะครับ ตอนนี้ผมยังคงตามใบหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่หมด เดี๋ยวจะต้อง เดี๋ยวจะดูทีเดียวว่ามันเนียนขนาดไหนนะครับ ความเนียนไม่เนียนอยู่ที่การเราการที่เราขยับเฟรมไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ถ้าเราขยับเฟรมละเอียดมากมันก็จะเนียนมากนะครับ อันนี้ผมทำแบบคร่าวๆนะครับ ทำแบบคร่าวๆ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะ ละเอียดยิบ อ่ะ ลองดูนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ใกล้จบแล้วครับ ถ้าไม่เนียนต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่แบบเอา เอาแบบรวบยอดนะครับ เราจะได้เห็นเป็นไอเดียว่าต้องทำยังไงนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้ยืดหน่อย หน้าโตขึ้นแล้ว ความเข้มของการเบลอเราสามารถเซตได้อย่างที่บอกนะครับ อ่ะ ผมทำแค่นี้แหละ อันนี้เป็นตำแหน่งสุดท้าย จบ แล้วผมก็กดโอเค ปุ๊บ ตอนนี้เสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่า เดี๋ยวผมหดนะครับ อันนี้ อันนี้ อ่ะ โอเค นี่คือปุ่มทั้งหมดนะครับ ปุ่มที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราขยับตัว วัตถุเบลอให้ไปทับหน้า มันก็จะเกิดเป็นปุ่มแดงๆ การเกิดปุ่มแดงก็เหมือนกับการกดเครื่องหมายบวก แต่ว่าพอเราขยับวัตถุปั๊บเนี่ย เครื่องหมายบวกก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดทำให้เกิดปุ่มแดงได้ เนี่ยที่ความยาวนิดเดียวพอเราขยายเรายืดออกมาเนี่ยนะครับ สังเกตดูว่ามันยาวมาก ปุ่มละเอียดมาก เดี๋ยวจะให้ดูภาพความเป็นจริงว่ามันละเอียดขนาดไหนนี่นะครับ ประมาณนี้เลย ละเอียดยิบเลย เห็นไหมฮะ อ่ะโอเคแล้วผมลองเพลย์ดู
ไปไหน ผมก็จะเบลอหน้า อันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้จะใช้ Kinemaster
ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมบางคนอาจจะเบลอแค่ตรงลูกตาก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ อาจจะยุ่งสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็คงไม่เกินความสามารถ ก็ประมาณนี้ครับ
และนี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีการทำเบลอหน้าคนในวิดีโอโดยใช้ Kinemaster นะครับ คิดว่าคลิปนี้น่าจะไปประยุกต์ใช้ได้เพื่อต้อนรับกฎใหม่ของ YouTube ที่จะมาถึงในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะครับ ก็ลองไปทำกันดูสงสัยก็หลังไมค์มาถามกันได้นะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับช่อง GroupO FRL แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ